ไหนมีลูกน้องกี่คนโอ้ยคนเยอะนะ
หัวหน้าผมหัวหน้ามากับผมมากับหัวหน้า
หัวหน้าอยู่ไหน
คนผู้ชายคนนั้นครับ
อ๋อ
แปดแปดคน ชื่อชื่อเหมือนกันกับผมชื่อเดี่ยวเหมือนกัน
ชื่อเตียวเหรอ <laughs> เตียวเตียว มันมนุษย์เหล็ก ไม่ได้โปรแกรม ไปไปไป ไม่ได้ดูหน้าดูหลัง ทุกวันก็เหมือนกัน อ้าว
นานไม่เจอหลวงพ่อ
เลยไปอยู่ไหน
พาไปกรุงเทพค่ะ
อ๋ออยู่กรุงเทพ อยู่สองขึ้นแล้ว
ครับ ก็ได้หน่อย
เดือนละสอง ต้องมาอีกนะ
น้องเขาเป็นเป็นทหารเป็นนักร้องด้วยร้องเพลงเพราะนะครับ
เป็นทหาร
เป็นทหารเป็นนักร้องด้วย
อ๋อนักร้อง นักร้องอีสานเหรอ จะทำงานที่ไหน จป
อ่าที่อุดรครับ
อยู่อุดร
ครับ
อยู่ในกองทหารเหรอ
ครับผม
ทหารอากาศ
ครับผมจ่าธนากาศครับ
ไม่ครับมาเจอกันอยู่นี่
เจอกันที่นี่เหรอ
ครับ
เดี๋ยวรู้จักกัน
รู้จักกันนานแล้วครับ
เดี๋ยวก็ รู้จักทั่วโลกนะ ทางอีสานก็รู้จักทุกคนนะ
อ้วนน้องผมอ้วน
ฮะ เนี่ย
อ้วนไหมครับ
ฮะ
มันอ้วนมันอ้วน
อ้วนนะ แสดงว่ายังไม่มีเมียนะ
ยังยังไม่มีเมีย
ฮะ
ยังยังไม่มีเมียครับ
นั่นน่ะสิ บวชเป็นพระก็ได้นะ นะ
เป็นพระก็ได้ไม่มีเมีย
ผู้หญิงที่ยังหาหาสามียังไม่ได้ก็ก็บวชเป็นชีได้เลยนะ ฮะ ไหน นี่ละ
แซ่บ
เผ็ดเผ็ดร้อนร้อน แสบเข้าปากแสบออก อืมคนไหน ไหนจะมาจำศีลเหรอ
ว่าจะมาค่ะแต่ไม่ค่อยสบายเลย
ฮะ
ว่าจะมาไม่ค่อยสบายก็เลยเปลี่ยนใจค่ะหลวงพ่อ
เออ ไม่สบาย แต่ลูกชายก็สบายอยู่
ค่ะ ลูกชายหยุดอะค่ะให้ให้ให้พามาวันนี้
อืม ไหนน้องสังก็ไม่มีวัดเหรอ
มีอยู่ครับ
มีอยู่เหรอ รู้รู้จักวัดที่นี่ได้ยังไง
ตามสายของพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงปู่ใหญ่ครับ
หลวงปู่ใหญ่นะใคร
หลวงปู่ใหญ่มหาบัวครับ
อ๋อ เนี่ยก็ไปที่วัดเพื่อเล่นโทรศัพท์ฮะ ฮะ เนี่ย ชีวิตของเราน่าเบื่อฮะ เนี่ย เนี่ยไม่ได้เล่นโทรศัพท์ตลอดเวลาโอ้ยดูนี่ดูโน่นก็ไลน์หรืออะไรก็เฟซบุ๊กก็ทวิตเตอร์นะอันนี้ ไป TikTok TikTok อะไรเธออะไรท็อกทิกท็อกทิก หลวงพ่อก็ไม่รู้
หลวงพ่อรู้จัก TikTok ได้ไง
ก็ก็ได้ยินบางทีก็ได้ยินเต้นลำเต้นลำฮะ ไม่เคยดูหลวงพ่อไม่เคยดูไม่ ไม่ดูเฟซบุ๊กไม่ดูทวิตเตอร์ไม่ดูไลน์ไม่มี โทรศัพท์ แต่โทรศัพท์วันละสองครั้งเดือนละสองครั้ง โทรศัพท์นะเดี๋ยวเดี๋ยวเสียสมาธิฮะ ดูนี่ดูโน่นเดี๋ยวนี้มันโลกโลกทั้งโลกก็อยู่ในมือของเราฮะฮะ ไม่ต้องไปไหนฮะ เนี่ย บางที่ก็ไม่เห็นไม่เห็นความจริงนะเห็นแต่โทรศัพท์มือถือนะฮะ ความจริงก็คนนี้คนโน้นคนนั่นก็ไม่ได้เห็นนะฮะเนี่ย มันชนกันเนาะ เนี่ยเดี๋ยวนี้โทรศัพท์มือถือคนแก่ก็รู้จักอยู่และสมัยก่อนของเราทำอะไรเดียวฮะ มันไม่มีโทรศัพท์มือถือแล้วทำอะไร ชีวิตของเราน่าเบื่อไหมฮะ นี่คนนี้ก็อาจจะยังไม่รู้จักนะ มีมีคอมพิวเตอร์อยู่แล้วใช่ไหม เวลาเกิดมามีคอมพิวเตอร์อยู่แล้วนะ มันอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วนะทั้งโลกนะอยู่ในมือของเรานะ และสุดท้ายก็ดูนี่ดูโน่นดูนั้นนะแต่ไม่ได้ดูภายในฮะดูภายในก็สำคัญฮะฮะ เนี่ย ไปที่วัดเพื่อฟังธรรมบ้างฮะ ชีวิตของเรามี จุดประสงค์อะไรฮะ เล่น กิน นอน ฮะ เนี่ยนี่เป็นจุดประสงค์ของเราเหรอ ชาตินี้ก็มีชาติหน้าก็มีชาติโน้นก็มีฮะ เคยได้ยินไหมฮะ ร่างกายก็ตายแต่จิตใจไม่เคยตาย จิตใจเป็นนักท่องเที่ยวฮะเดี๋ยวขึ้นสวรรค์เดี๋ยวตกนรกฮะเดี๋ยวเกิดเป็นเปรตเป็นผีนะ ของเราก็มามากลัวผีนะฮะ ก่อนชาติก่อนๆก็เป็นผีอยู่แล้วนะฮะโลกคนอื่นนะ เดี๋ยวนี้ผีของเราผีหลอกผีหลอกผีหลอกนะ แต่ส่วนมากก็ผีอยู่ในใจของเราฮะของเรามันกลัวของเรามันกลัวอะไรอ่ะ เนี่ยความกลัว มันเกิดในใจความโกรธเกิดในใจความโลภเกิดในใจแต่ความสุขสบายเกิดในใจเหมือนกันแต่ของเราไม่ได้ไปดูในใจฮะ ของเราไปได้ดูภายนอกฮะเสื้อผ้านี่เสื้อผ้านู่นนะ ซื้อกระเป๋าใหม่ซื้อรองเท้าใหม่ฮะเนี่ยความสุขเกิดที่นู่นละในรองเท้าเรือรถใหม่รถยนต์ใหม่ฮะนะเรือโทรศัพท์มือถือใหม่เรืออะไรนี่ใหม่โน่นใหม่ไปเที่ยวนี่ไปเที่ยวโน่นนะความสุขเกิดที่โน่นไหม เรือเกิดในใจฮะ และของเราไม่ได้ไปหาดูในใจฮะ เมื่อไม่ได้ไปหาดูภายนอกนะและเมื่อไปหาดูภายนอกก็ต้องมีเงินต้องใช้เงินฮะ ฮะชอบทำงานไหมฮะ ของเราก็ก็ต้องน้ำทำงานเพื่อเงินใช่ไหมเพนฮะ
บางครั้งเงินก็จำเป็นในการดำรงชีวิตนะคะหลวงพ่อ
ต้องหาเงินนะต้องดูแลร่างกายเนี่ยฮะ และ ก็แค่นี้ก็ยังไม่พอนะต้องการนี่ต้องการโน่นนะความอยากได้ความอยากได้นี่ความอยากได้โน่นนี่ไม่พอใจโน่นก็ไม่พอใจฮะ แต่เมื่อเข้าสู่สมาธิก็พอใจหมด ฮะ เพราะว่าความอยากได้ก็ดับชั่วคราว ฮะ เมื่ออยู่กับพุทโธก็ลมหายใจเข้าลมหายใจออกฮะทุกความคิดขึ้นมาทุกความช้ำที่ขึ้นมาก็สลับกับพุทโธก็ลมหายใจเข้าลมหายใจออกสุดท้ายไม่มีความคิดไม่มีความช้ำขึ้นมาแล้วจะเป็นอะไรโลกแบบนี้ก็เป็นอะไรฮะ เคย เคยทดสอบดูไหมฮะ เพนยังไม่ทำแล้วฮะ พยายามทำเนี่ย มันอดีตก็ไม่มีเมื่อไม่มีความช้ำ อนาคตก็ไม่มี มีแต่ความสบายสุขสบายฮะ เนี่ยความสุขแท้จริงอยู่เกิดในใจฮะ และเวลาเข้าสู่สมาธิก็หาในใจด้วยฮะ แต่ของเราก็มาที่เกียจที่เกียจฮะนั่งภาวนาโอ้เจ็บปวดนี่เจ็บปวดโน้นฮะ แต่เวลาดูโทรทัศน์หรือดูมือโทรศัพท์มือถือก็ไม่เจ็บไม่ปวดฮะ เนี่ยมันแปลกนะฮะ ฝึกสมาธิการฝึกสมาธิก็สำคัญในชีวิตของเราเหมือนกันนะเมื่อไม่เมื่อไม่มีสมาธิในทำงานก็อาจจะไล่ออกจากงานนะฮะ เมื่อเมื่อเด็กก็ไม่มีสมาธินะเรียนอะไรก็ไม่รู้เรื่องนะ ฮะ ครูก็รู้เหมือนกันนะฮะ ช่วงนี้ก็เด็กนะมันฝึกยากนะ เพราะว่า ทุกทุกมือก็อยู่กับโทรศัพท์มือถือนะมันเสียสมาธิทำให้เราเสียสมาธิฮะ ฝึกสมาธิบ้างฮะ แต่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราก็เป็นศีล ศีลห้าฮะ ไม่ใช่ศีลสามศีลสองศีลหนึ่งฮะศีลห้ารู้จักศีลห้าไหม เคยได้ยินไหม อย่าทำลายใครศีลที่หนึ่งฮะ อย่าเอาสิ่งใดที่ไม่ใช่ของเราศีลที่สองฮะศีลที่สามคามิสุมิจฉาจาระก็ผัวก็มีเมียเดียวฮะเมียก็มีผัวเดียวฮะไม่ใช่ผัวน้อยฮะไม่ใช่ ไม่ใช่เมียน้อย ฮะ เนี่ยมันโลภมากโลภมากก่อน นี่กามราคะก็โอ้หนักหนักทุกคนทุกคนนะ ไม่ไม่ว่าคนก็ไม่ว่าพระก็หนักเหมือนกันนะ ต้องหาวิธีแก้นะวิธีแก้ทุกกามราคะ และสิ่งที่สี่นั้นเป็นอะไรมูสา ฮะเคยได้ยินไหม อย่าพูดเลวไหลอย่าพูดโกหกอย่าพูดลวกลวงฮะเนี่ย ว่าคนนี้ว่าคนโน้นนะ ฮะเนี่ยคนนี้ก็ไม่ดีคนโน้นก็ไม่ดีคนนั้นก็ไม่ดีนะเห็นไหมคนนี้ก็ทำผิดคนโน้นก็ทำผิดตัวเองไม่ได้ทำผิดเหรอ คนอื่นไม่ได้ว่าเราฮะชอบไหมเมื่อไม่ชอบก็ไม่ได้ว่าคนอื่นฮะ ง่ายง่ายฮะ เมื่อไม่ชอบคนอื่นก็ว่าเรา ของเราไม่ได้ว่าคนอื่นฮะ ได้ไหมไม่ได้ <laughs> ปากไปก่อนฮะ <laughs> ความคิดมาที่หลัง <laughs> นะโอ้ย พูดทำไมพูดแบบนี้ทำไมฮะฮะ แต่ก่อนก็พูดแล้วนะ เนี่ย ทุกคำทุกคำนะมันจะกลับมาหาเรานะ มันเรียกว่าเวรกรรมนะเวรกรรม ที่ ที่ของเราคิดอะไรนะจะกลับมาหาเราที่ของเราพูดอะไร จะมากลับหาเรา ชอบไหม แล้วก็ต้องอัดตัวเองนะนะแล้วตอนเย็นก็ฟัง <laughs> นะนะ คำพูดนะมันจะกลับมาหาเรานะ ทุกคำพูดนะทุกความคิดนะและทุกความทำนะ นะศีลห้าสำคัญที่สุดนะมุสาและสุดท้ายก็อย่าเอาเสพติดนะ <coughs> อย่าเอา เบียร์หรือเหล้านะ นะ สุราที่ทำลายนะ สมาธิของเราสติของเรา เพราะว่าสติก็สำคัญที่สุดในชีวิตของเราเมื่อ เมื่อไม่มีสติ เมื่อเมื่อเป็นคนตาบอดฮะคนตาบอดไปที่ไหนก็ชมนี่ชมโน่นและเจ็บตัวตลอดเวลาฮะ เนี่ย <coughs> ทดสอบดูนะไปที่บ้านมันก็หลับตา และชนอะไรบ้างฮะ มันเยอะๆนะ ฮะ เนี่ยคนที่ไม่มีสติก็เป็นเหมือนคนที่ตาบอดนะไม่เห็นอะไรฮะ แต่ของเรายังไม่เห็นนะยังไม่เห็นทุกข์นะ ทุกขังอริยสัจฉันเคยได้ยินไหม ทุกขังเป็นอริยสัจที่หนึ่งนะเป็นความจริงที่หนึ่งนะรู้จักทุกข์ไหม มีทุกข์ไหม ฮะ ไม่มี โอ้ <laughs> ก็ไม่ต้องพูดแล้วคนนี้ก็ไม่มีทุกข์ก็ไม่ต้องพูดแล้ว <laughs> ทุกข์ร่างกายก็ไม่มีนะ เดินขึ้นมาก็ไม่อยากลุกก็เป็นทุกข์แล้วฮะฮะอยู่ข้าวก็เป็นทุกข์ฮะรู้จักไหมฮะอยู่ข้าวนะก็เป็นทุกข์ปวดขี้ก็เป็นทุกข์ฮะ ฮะ โอ้เจ็บนะรีบไปห้องน้ำฮะ ระบายขี้อ่าสบายฮะนี่ ฮะอยู่ข้าวก็เหมือนกันกินข้าวฮะเออสบายฮะ อยู่นอนก็นอนอยู่สบายฮะแต่ทุก ทุกก่อนก็ไม่เห็นนะทุกนี้เป็นทุกข์ของร่างกายไม่พอใจเรื่องนี้ก็เป็นทุกข์ของจิตใจนะ และไม่พอใจเรื่องนี้ไม่พอใจเรื่องโน้นอยากได้นี้อยากได้โน้นก็เป็นทุกข์ตลอดนะ คนนี้ก็ว่าเรานะทุกข์ฮะ เนี่ยอยากได้นี่ก็ไม่ได้ให้นะก็เป็นทุกข์นะเพราะชอบคนชอบอันนี้นะและนะหายไปก็เป็นทุกข์นะ รู้จักทุกข์นะ แต่ของเราส่วนมากก็รู้จักวิธีระบายทุกข์นะวิธีระบายทุกข์อยู่ข้าวก็กินข้าวนี่วิธีระบายทุกข์แต่ไม่ใช่วิธีแก้ทุกข์ ทุกข์เกิดในใจมันก็วิธีแก้ทุกข์ก็ฝึกสมาธินะถึงใจมันสงบมันจะเห็นอัศจรรย์ของจิตนะ เมื่อใจสงบมันไม่อยากได้อะไรนะ นั่นเป็นเป็นสมาธินะศีลก็พูดอยู่แล้วศีลสมาธิและปัญญาปัญญาก็นะทุกสิ่งทุกอย่างนะขันธ์ห้าก็ไม่ใช่เราฮะ รูปก็ไม่ใช่เรานะใครจะเห็นรูปนะเรามองดูในกระจกก็ก็เห็นรูปนะเป็นใครที่เห็นฮะร่างกายจะเห็นร่างกายเหรอ ฮะตาก็เห็นตาเหรอ นะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยขันธ์ห้าไม่ใช่เรานะ แต่ของเราไม่ได้คิดแบบนี้ของเราดู ดูในร่างกายคิดว่าเป็นเราเวทนาเป็นเรา ผมมีความรู้สึกผมมีความรู้สึกผมคิดอย่างนี้ผมคิดอย่างโน้น ผมผมผมคิดว่าเป็นเรานะ แต่ต้อง ต้องดู ร่างกายไม่ใช่เราร่างกายสำคัญที่สุด เมื่อพิจารณาดูร่างกายนะ เมื่อเกิดในรถยนต์ และตายในรถยนต์และไม่เคยออกจากรถยนต์ ของเราต้องคิดว่าเป็นรถยนต์ใช่ไหม ฮะ ของเราเกิดในร่างกายนี้และตายในร่างกายนี้และไม่เคยออกจากร่างกายนี้ฮะ ไม่ได้ไปเที่ยวนอก แล้วมันจะของเราคิดว่า ของเราก็เป็นร่างกายนี้ใช่ไหมฮะ และดูแลร่างกายตลอดเวลานะ มันจะเกิดนะและเกิดมาก็ฝึกร่างกายกี่ปีฮะ จำได้ไหม ฝึกเดิน ฝึกพูด ฝึกเขียนฝึกอ่านฝึกคิดฮะสิบห้าสิบหกปี จำได้ไหมชาติหน้าจะเหมือนกัน จะไปโรงเรียนอีกนะ จะฝึกเดินอีกฮะของเราไม่ได้เกิดเป็นอายุยี่สิบนะ นะเมื่อเป็นมนุษย์ นอกจากเป็นผีแล้วก็ก็ไม่ต้องเกิดไม่ต้องฝึกอะไร เมื่อเป็นเทวดาก็ไม่ต้องฝึกอะไรเมื่อไปนรกก็ไม่ต้องฝึกอะไรนะมีได้มีได้สองชั้น นี่มนุษยชาติและก็ที่ สัตว์ที่ชานนะมันที่เกิดที่ฝึกนะ ที่ฝึกร่างกายนะอันนี้ก็ไม่ต้องฝึก นะ เกิดไป ทุกสิ่งทุกอย่าง เข้าใจไหมเข้าใจบ้างไหมฮะ ฮะ ต้องต้องใช้ ชาตินี้ก็เป็นประโยชน์นะเนี่ยมันคนไทยนะ แล้วฝรั่งก็สอนคนไทยแล้ว ปักษิดาปักษิดาก็สอนไทย คนอีสาน ปักษิดาก็สอนอีสานนี่นี่นี่ ไม่ตุยไม่ตุยก็ฟังปล่อยนะเดี๋ยวก็ฟังปล่อยแต่คนนี้ก็มันฟังมัน ฟังไม่ปล่อย เด็กไปนะทำงานเออเนี่ยมันขออ้างแล้วไม่ได้ ไม่ ก็รอนิดหน่อยฮะ ก็เกือบจบแล้วนะ ฟังเข้าใจเมื่อฟังเข้าใจบ้างนะเมื่อยังไม่เข้าใจเมื่อยังไม่เข้าใจก็ต้องมาบ่อยๆฮะ ฮะ เนี่ยครั้งครั้งแรกก็อาจจะยังไม่เข้าใจเท่าไหร่นะครั้งที่สองเนี่ยก็ถามถามเออนะ ถามเพนหรือถามทำน้ำนะครั้งแรกก็ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่นะเอ๋ใช่ไหมฮะฮะต้องต้องมาสิบครั้งเนี่ยจะบวชเป็นอ่าบวชเป็นพระเมื่อไหร่
หลวงพ่อ ยังยังไม่มีกำหนด
ยังไม่มีกำหนดนะ คนไหนคนไหนที่ยังไม่แต่งงานเนี่ย คนไหนก็ คนไหนที่ยังไม่แต่งงานไม่ว่าก็เป็นเป็น เป็นผู้ชายก็บวชเป็นพระก็ได้นะและเป็นผู้หญิงก็บวชเป็นชีก็ได้ฮะ นะ มันนี่ทำทำให้ประโยชน์กับชาตินี้มากที่สุดนะฮะ แต่จำเอาไว้ ศีลห้าสำคัญที่สุดเมื่อไม่รักษาศีลห้าก็จะไปนรกฮะชอบไหมร้อน มันมันมันบางบางคนก็พูดนะ ไปไปไปสวรรค์คนมันน้อยมันหนาว <laughs> ไปนรกคนเยอะ <laughs> มันอุ่นดี <laughs> โอเคครับ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาการัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติอิจิตังปฏิทังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สเบปุเรนตุสังกปาจันโดปนาราโสยะถามณิโชติระโส ยะถา ปิติโอวิวัจจันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเทภวัตวันตราย สุขีดีกายุโกภวะอภิวะ ดันนาสีลิสนิจัง ปัจจายโนจัตตาร Dhamma วะดันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุวัฏโคดานวัฏโคสิริวัฏโคยสวัฏโคภาลวัฏโควนวัฏโคสุขวัฏโคโหตุสาบารารุขโรคพยาเวระ เนคาอันตรายาภิวินาสันตุจเตชะสาจยสิทธิธานะลาภังโสทิปะกยังสุขังพละสิริอายุจวันโนจับโบคะโวทิจยสวาสัทวาสาจะอายุจจีวสิทธิภวันตุเตภวัตุสาปมังกลังราคันตุสาปเทวตา ทานุภาเวนัสดาสติภวันตุเตภวตุสาปมังกลังราคันตุสาปเทวตาสาปธรรมานุภาเวนัสดาสติภวันตุเตภวตุสาปมังกลังราคันตุสาปเทวตาสาปสังฆา นุ ภาเวนัสดาส ติภาวันตุเต ไหนคนที่มาชั้นข้างหลังนะเนี่ยเที่ยวกับ แม่ตัวก็ดูแลนะ ให้ทุกคนก็มีอาหารกันกินนะ ไหนเด็กน้อยอยู่ไหน เนี่ย น้อง เนี่ย ไหนไม่ที่เดิน ทุ่มหนึ่งนะ พอดีหมก กินข้าวก่อน
ไปเอามาอีก
เดี๋ยว